บุญมา บุญมาทำอะไรลูกมาหาพ่อมามานี่มา เร็วมาเกาะมือพ่อเลยนะมา มาเร็ว เฮ้ยมันมาหิวกล้วยเหรอนั่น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 โอ้โห เชื่องครับดูเจ้าบุญมาครับเชื่องมาก นี่ครับ แงบมืออีกแล้วแงบเหมือนบุญโตเลยนกก็แงบหมาก็แงบ บุญโตหมาดื้อกับบุญมานกกวนตีนนะครับ <laughs> จับโทรศัพท์ครับ ไม่ได้ลงไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอยู่ก็ถ่ายคลิปอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหหล่อเหมือนกันนะเนี่ย ก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ของบุญโตด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าบุญมาเนี่ยตัวผู้ตัวเมียครับใครมีข้อมูลก็เม้นมาได้ครับใต้คลิป
กับบุญบุญมานกแสนกวน
บุญโตหมาดื้อ กับบุญมานก กวนตีน <laughs> เฮ้ย ทำอะไร บุญมา บุญมาไปหาแม่มาเร็ว มีมานี่มีมานี่เร็วเร็ว บุญมา
หัวขั้นหัว
บุญมา เร็ว
เขาเอินมาแล้วก็บินมาเกาะหัวเขาอีก
มานี่เร็วมานี่เร็ว บุญมามาจากไหนลูกบุญมามาจากไหน
หนูหลงแม่หนูหลงแม่
หลงมาจากไหน
โอ้โหกันว่ามาจากไหน เขาเอามาปล่อยทิ้งเนี่ย หนูไม่รู้จะไปไหนหนูก็เลยมาอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ก่อน หนูว่าพ่อกับแม่น่าจะใจดีอยู่
เออกูใจดีแล้วแหละบุญมา ไม่ต้องมา ยกหางกูหรอกกูจะลอยอยู่แล้ว ก็อยู่ไปที่นี่ อยู่แต่จะไปกวนตีนนะบุญโตนะเดี๋ยวมันจะงาบมึงนะ ทำเป็นปากดีเวลานอนเขานอนก็สงบเสงี่ยมเสียงมั่ง ไม่ใช่ไป ส่งเสียงเขานอน
โอเคโอเคหนูจะไม่เสียงดังนะ
บุญมา ชาบุญมาฮะจับมือเร็วๆฮะกอมือมา เออเองนี่มันเชื่องดีว่ะ สุดยอดนกเลยว่ะเองนี่ มาอยู่กับพ่อนะลูกมาอยู่กับพ่อ ไม่ ไปไหนไม่รอดเขาเอามาปล่อยทิ้งก็เดี๋ยวพ่อจะรับเลี้ยงเอง
หนูขอบคุณพ่อมากเลยนะที่เลี้ยงหนู
เออ เออเกาะลายเกาะลายเกาะลายอีก อ๋อ เกาะอะไรเกาะหัวเกาะหลัง เองนี่มันสุดยอดนกจริงเลยว่ะ เออ